เผยอาชีพ เพชรแฟนมายด์ทำงานดีไม่ธรรมดาก่อนเล่าจุดเริ่มต้นถูกหักหลัง เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลจับตาอย่างใกล้ชิดหลังชายหนุ่มรายหนึ่งออกมาแฉว่านักร้องหนุ่มชื่อดังแอบมีความสัมพันธ์กับแฟนสาวของตนเองจนกลายเป็นเรื่องราวแฉสนั่นในเวลาต่อมา ล่าสุดเพชรแฟนหนุ่มผู้เปิดเผยเรื่องราวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสโดยระบุว่าตนมีอายุ ยี่สิบเก้า ปีทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์และนักเทรดหุ้นคบกับมายด์แฟนสาวที่ตกเป็นประเด็นมาแล้วกว่า เจ็ด ปี เพชรเล่าว่าเขาเป็นฝ่ายทักจีบไมค์ก่อนผ่านทางโซเชียลซึ่งฝ่ายหญิงก็เป็นคนรับฟังและอยู่เคียงข้างกันเสมอโดยเฉพาะหลังปีที่สองของความสัมพันธ์มาย้ายมาอยู่ด้วยกันจะเรียกว่าเหมือนสามีภรรยาก็ได้ แต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเพชรสังเกตว่าไมค์เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจนทำให้เริ่มเกิดความสงสัยโดยช่วงต้นปีที่แล้วเมื่อไมค์ไปทำหน้าที่ เอ็ม ซี งานหนึ่งซึ่งนักร้องชายคนดังกล่าวก็มาในฐานะแขกรับเชิญ ในงานนั้นเพชรก็อยู่ด้วยและไม่นานหลังจบงานนักร้องชายได้ส่ง ดี เอ็ม มาหาไมค์ ชวนให้ร่วมงานกันมีหน้าที่ช่วยต่อบทตอนนั้นเพชรเองก็ดีใจแทนแฟนที่ได้รับโอกาสแต่ด้วยตารางเวลาไม่ตรงกันงานจึงไม่ได้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนักร้องชายยังคงติดต่อมาอย่างต่อเนื่องถามไถ่เรื่องต่างๆจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความคลุมเครือในความสัมพันธ์